ฮัลโหล เฮ้ ว้าว สวัสดีครับน้องๆ อุ้ย มีปลาด้วยทุกคน เฮ้ fish นี่ กุ้ง crayfish ว้าว มีฉลามวาฬ ปลากระเบน โอ้ ปลาโลมา ปลาดาว ปู เอ้ย เรามีอุปกรณ์ตกปลาด้วยทุกคน นี่ เฮ้ย เดี๋ยวลองดูหน่อยสิ จะตกได้หรือเปล่า นี่ปลาหมึกยักษ์นะครับ โอ้ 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 เย่ no เย่ <laughs> ตกไม่ได้เลยทุกคน โอเค โอ้ โอ้ no แค่ไม่ได้เลยเด้อ เฮ้ นี่ช้างดีกว่า elephant elephant กินปลาหน่อยไหม กินปลาหน่อย โอ้ นี่ก็ elephant ช้าง ไปโน่นแล้ว เฮ้ คอง เอ้ย คิงคอง ว้าว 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 มาแล้ว เฮ้ย ไดไซเทอร์ นี่ไดโนเสาร์ก็มา เอาเข้ามาสิ ช้างตัวนั้นทำอะไร ดู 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 ช้างตัวนั้นทำอะไร แมว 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 กุ้ง เอากุ้งให้มันกินหน่อย อ้าว ล้ม เอาไป กุ้ง แมมมอธ เอ้ย นี่ไดโนซอรัส แกะกล่อง นึกว่าขนม โอ้ ไดโนเสาร์ นี่ ไดโนเสาร์ ไดโนซอรัส ทีเร็กซ์ ไม่ใช่ ไทรเซอราทอปส์ ไทรเซอราทอปส์ โอ้ นี่ตัวหนึ่ง ชื่ออะไรไม่รู้ นี่กิ้งก่าใช่ไหม ใช่กิ้งก่าหรือเปล่า โอ้ เราไปเล่นคลองกันดีกว่า เดี๋ยวช่วยมันดีกว่า เอาลุกขึ้นมาเร็ว ลุกขึ้นมา เอาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทางนี้ เย้ โอเคทุกคน ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย